สวัสดีครับ พบกับครูผู้ช่วยวันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ วันนี้ฟุตบอลจบแล้วตามสัญญานะครับ วันนี้ผมก็จะมาเฉลยข้อสอบนะครับ ข้อแรกนะครับ ข้อแรกของวันนี้นะเป็นข้อที่ 7 นะครับ <laughs> หน่วยวัดความเร็วของมินิคอมพิวเตอร์คือข้อใดนะครับกอไก่ FLOP ขอไข่ MIPS คอควายกิกะเฮิรตซ์และงองู BPS หรือ bit per second นะครับมินิคอมพิวเตอร์นะครับจะใช้หน่วยวัดความเร็วเดียวกับอะไรครับไมโครคอมพิวเตอร์นะครับก็จะต้องตอบคอควายนะครับไมโครคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง ก็มีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะของเราโน้ตบุ๊กนะครับมีโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับแล้วมีอะไรอีกครับมีพวกแท็บเล็ตนะครับเป็นไมโครคอมพิวเตอร์หมดเลยนะครับมินิคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ที่เรารู้จักกันในนามของเครื่องเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละนะครับเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นมินิคอมพิวเตอร์นะครับโอเคดังนั้นข้อนี้ตอบคอควายนะครับส่วน FLOP เนี่ยเป็นหน่วยวัดความเร็วของอะไรครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ FLOP นะส่วน MIPS เนี่ยเป็นหน่วยวัดความเร็วของอะไรครับของอะไร MIPS ที่ธนาคารใช้นะครับเราจะเรียกมันว่า mainframe คอมพิวเตอร์นะครับแล้ว BPS ไม่ใช่หน่วยวัดความเร็วของการประมวลผลของคอมพิวเตอร์นะครับจะเป็นหน่วยวัดการส่งข้อมูลนะครับเป็น bit per second นะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับกิกะเฮิรตซ์นะครับข้อที่ 8 นะครับข้อใดคือสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นโดยโจเซฟมารีแจ็คการ์ดนะครับแน่ง่ายมากเลยนะครับอ่านว่าแจ็คการ์ดนะครับผลิตอะไรครับแจ็คการ์ดผลิตการ์ดนะครับจำง่ายๆเลยแจ็คการ์ดผลิตการ์ดนะครับก็คือ punch card punch card คืออะไรครับบัตรเจาะรูนั่นเองบัตร punch card คือบัตรเจาะรูนะครับกอไก่กับคอควายเนี่ยอะไรครับชาลแบบเบจเป็นคนผลิตนะครับถึงได้ชื่อว่าเป็นบิดาของอะไรครับของคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เอ็ดแวกเนี่ยก็จะเป็นบิดาของคอมพิวเตอร์คนที่2นะครับชื่อว่าจอห์นฟอนนิวแมนนะครับเป็นคนผลิตนะครับเป็นคนคิดค้นนะครับอันนี้บิดาคอมพิวเตอร์คนที่1อันนี้บิดาคอมพิวเตอร์คนที่2นะครับจอห์นฟอนนิวแมนส่วนข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ punch card เป็นสิ่งที่โจเซฟมารีแจ็คการ์ดเป็นผู้คิดค้นขึ้นมานะครับใครสนใจนะมาติวคอมพิวเตอร์ด้วยกันนะครับติวสนุกสนุกแบบนี้นะครับตลอดเลยนะครับเราก็จะติวกันทุกวันจันทร์วันอังคารนะครับความทุกข์ของคนสอบก็คืออ่านสอบ <laughs> อ่านก่อนสอบมันจะไม่ทันนะครับดังนั้นมาอ่านกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมสำหรับวันนี้ครูผู้ช่วยวันธรรมดาชาวนาวันหยุดสวัสดีครับทุกคน